เสียงปรบมือหน่อยค่ะ
วันนี้นะครับ ได้มีทั้งสื่อมวลชน ทั้งในท้องถิ่นนะครับแล้วก็สื่อมวลชนส่วนกลาง รวมทั้งได้มีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับมาร่วมกันถ่ายทอดสด เพื่อให้พี่น้องชาวภาคอีสานนะครับได้รับทราบถึงการแถลงข่าวและการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ 16 17 และ 18 มกราคมซึ่งถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองก่อตั้งเมืองอุดรธานี สืบเนื่องมาจากนะครับ การรำบวงสรวงหรือการเฉลิมฉลองการก่อตั้งเมืองนั้นนะครับมีมาอย่างยาวนาน ถ้าเกิดทุกท่านนะครับนึกได้นะครับว่าเรามีการรำบวงสรวงตั้งแต่ อนุสาวรีย์กรมหลวงจักรศิลปาคมนะครับเคยตั้งนะครับอยู่ณ ที่ทุ่งศรีเมือง แล้วก็ย้ายนะครับพระองค์ท่านนะครับอนุสาวรีย์พระองค์ท่านไปอยู่ที่วงเวียนห้าแยกจนเดี๋ยวนี้นะครับชื่อวงเวียนห้าแยกกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับการรำบวงสรวงนั้น มีมาอย่างต่อเนื่อง นะครับจากจำนวนไม่มากนะครับกลายเป็นณปัจจุบัน ได้บันทึกนะครับ Guinness Book World Record นะครับหรือบันทึกสถิติโลกจำนวนผู้รำในการบวงสรวงนะครับจำนวนถึง 525 คน ซึ่งได้ผ่านหลักเกณฑ์หรือว่าบันทึกสถิติโลกในปีที่ผ่านมา จาก ความต่อเนื่องนะครับของ การรำบวงสรวงของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถือว่าเป็นความเป็นมงคลของผู้รำนะครับ หลายๆท่านก็คงทราบครับว่ารำ ปีแรกต้องมีรำปีสองนะครับ เพราะว่าความตั้งใจของแต่ละคนนั้นนะครับ หลายท่านครับรำปีที่3และยังต่อเนื่องไปอีก เพราะว่าความเชื่อของแต่ละคนที่มารำนั้นนะครับ นอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลอง หรือว่าการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแล้ว ยังเป็นการต่อยอดของตัวผู้รำด้วยนะครับ ในการที่จะเสริมนะครับ ความเป็นมงคลให้กับตัวของผู้รำนั่นเอง นะครับ ทางเทศบาลนครอุดรธานีร่วมกับจังหวัดครับ จึงเห็นว่าสิ่งที่พวกเราร่วมกันโดยใช้ความตั้งใจหรือความทุ่มเทนะครับ ในการแสดงออกในการรำนั้น สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจ หรือควรที่จะนะครับให้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญของจังหวัด ในการที่จะให้ทุกๆคนนะครับมาร่วมกิจกรรมสร้างความเป็นหนึ่งเดียว ความปรองดองและความรักของชาวอุดรที่มีต่อจังหวัดอุดรธานี จนเกิดเป็นวัฒนธรรม หรือว่ามรดกทางวัฒนธรรม คำพูดว่ามรดกวัฒนธรรมนั้นนะครับท่านพลากรสุวรรณรัตน์นะครับ ซึ่งท่านเป็นองคมนตรีในปีที่ผ่านมาท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี และท่านพูดครับว่านี่แหละคือมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดอุดรธานีที่ทุกคนร่วมกัน ถามว่าในจำนวนปีที่ผ่านมานะครับในสถิติ 5,525 คนที่บันทึกสถิตินั้น แต่จริงคนรำมากกว่า 25,000 คนนะครับ ถ้าเกิดเรา จ้างหรือว่าเราใช้กลุ่มหรือว่าคนจัดตั้งในการรำคงจะต้องใช้งบประมาณอย่างมหาศาลครับ เพราะว่าจะต้องเตรียมค่าชุด การซ้อม การที่จะต้องมาจัดความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าทำผมนะครับ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของทุกคนตั้งใจ หรือตั้งใจด้วยตัวเอง ลงทุนนะครับด้วยตัวของผู้รำเองนะครับ จัดซื้อชุดต่างๆ เสื้อผ้าต่างๆ ด้วยตัวของผู้รำเองนะครับทำให้หน้าที่ของเทศบาล หรือว่าหน้าที่ของจังหวัดก็คือ การจัดเตรียมพิธีเพียงเท่านั้นเอง นั่นคือสิ่งที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนอุดร ถ้าเกิดท่านนะครับถามเลยครับวันนี้จะไปตัดชุดสีแสดนะครับ ชุดนางรำเนี่ยเดี๋ยวนี้ร้านตัดเสื้อผ้าครับไม่รับแล้วครับ เพราะว่าเต็มบอกว่าอยากตัดอีกทีหนึ่งหลังวันที่ 18 เด้อเพิ่นว่าอย่างนั้นนะครับ หลาย ๆ ท่านหรือว่าแม่ ๆ ที่อยู่ประธานชุมชนก็เล่าสู่กันฟังณปัจจุบัน หรือหลายๆท่านก็คงเห็นครับ เริ่มมีชุดสีแสดนะครับ เตรียมแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆ เหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเรา แต่ จังหวัดอื่นๆ จังหวัดต่างๆครับให้ความสนใจว่า จังหวัดหรือเทศบาลทำได้อย่างไร รวมคนได้มากขนาดนี้ หรือทำยังไงหรือใช้เงินมหาศาลขนาดไหน ผมก็บอกครับแทนทางจังหวัดแล้วก็ในนามของเทศบาลว่าเราใช้แต่การจัดเตรียมในเรื่องของสถานที่ แล้วก็เรื่องของการบวงสรวงหรือพิธีการเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นนั้นนะครับ ทั้งเดินทางมาเอง แต่งชุดเอง ทุกคนรู้ครับว่านะครับ คืนวันที่ 17 ร้านแต่งผมนะครับทำผมนะครับเต็มหมดนะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับ บางทีต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองหรือหลายคนครับ แต่งผมนะทำหน้าตั้งแต่ทุ่มหนึ่งก่อนนอนครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเพราะว่าไม่มีโอกาสครับที่จะไปแต่งก่อนที่จะมาลำบวงสรวง นั่นคือสิ่งที่เราเห็นเป็นปกติของทุกๆปี จึงเห็นได้ว่าครับกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ สมควรแล้วครับที่จะเป็นการยกย่องเชิดชูนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว ทางเทศบาลเองจึงได้เสริมกิจกรรมเข้ามาครับ ทั้งวันที่ 16 17 นะครับ รวมทั้งวันที่ 18 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และใช้พื้นที่นะครับในการเฉลิมฉลองนะครับ ที่แห่งนี้แหละครับสวนสาธารณะหนองประจักษ์ที่สวยงาม และก็เหมาะสมสำหรับผู้ที่สนใจมาร่วมในการเฉลิมฉลอง ย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาครับ เราได้รับความร่วมมือครับจากศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ซึ่งถือว่า ได้นำโขนนะครับ มาแสดงให้กับพวกเราดื่มด่ำถึงบรรยากาศของวัฒนธรรมหรือศิลปะของชาติของเราครับ ในปีนี้ครับเราเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ซึ่งมีความพร้อมและความอลังการใช้เวทีแห่งนี้นะครับในการเฉลิมฉลอง และที่ทุกท่านนั่งอยู่นะฮะฝั่งตรงข้ามกับผมนั้น เป็นพื้นที่ที่จะจัดเตรียมให้สำหรับคนกว่า 3,000 ที่นั่งครับ นั่งอยู่ชมหน้าที่อย่างนี้นะครับ รวมทั้งนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับที่เป็นปีกออกไป สามารถชมนะครับในบรรยากาศของแสงสีเสียงความอลังการ ทั้งวันที่ 16 17 และ 18 ได้อย่างเต็มอิ่ม และมีอรรถรส นั่นคือสิ่งที่ทางจังหวัดเองแล้วก็เทศบาลมอบให้กับชาวจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจของจังหวัดอุดรธานี และเกิดความภาคภูมิใจของการพัฒนาจากอดีต จนถึงปัจจุบันสู่ยุค 122 ปี อย่างที่ท่านรองณรงค์ครับว่า อุดรธานีจะเป็นเมืองหลวงของภาคอีสานตอนบนนะครับ ซึ่งตอนนี้เองนั้นเห็นภาพชัดเจนแล้ว นั่นคือความภาคภูมิใจและเป็นสิ่งที่พวกเราเฉลิมฉลองใน1ปีมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ จึงอยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านที่ได้รับข่าวนะครับ ในการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับว่า ต้องมา พลาดไม่ได้ และยิ่งในช่วงนี้ครับอากาศนะครับเย็นสบายนะครับ มีลมนะครับค่อนข้างที่จะ อากาศเย็นนะครับก็สามารถที่จะดื่มด่ำในบรรยากาศแห่งนี้ได้มีอะไรบ้างครับ ผมขอไล่ตั้งแต่วันที่16นะครับวันที่16ครับจะเป็นการเฉลิมฉลองกิจกรรมนะครับเรียกว่าเฉลิมฉลองสมโภชจัดขึ้นที่บริเวณสวนสาธารณะตั้งแต่ 18 นาฬิกาครับหรือ 6 โมงเป็นต้นไปนะครับในวันที่16และวันที่17จะเป็นการแสดงคุณพระช่วยออเคสตราหลายๆคนครับ ชอบแล้วก็ชมนะครับในรายการสถานีวิทยุช่อง 7นะครับในรายการของ Workpoint นะครับ วงคุณพระช่วยออเคสตราจะมาแสดงแบบเต็มวง พร้อมทั้งการแสดงที่ทุกท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่อลังการน่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับทั้งวันที่16และวันที่17หลายๆท่านบอกว่าชมวันที่16แล้ววันที่17ซ้ำไหมไม่ซ้ำครับในแต่ละวันนะครับจะแตกต่างกันกิจกรรมนะครับแล้วก็การแสดงแล้วก็การนำวัฒนธรรมศิลปะของไทยนะครับวัฒนธรรมแล้วก็การแสดงอื่นๆนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับหลายคนครับอาจจะสอบถามว่าดูวันที่16วันที่17มาดูแล้วจะซ้ำไหมยืนยันครับว่าไม่ซ้ำสำหรับวันที่18ครับนั่นคือเป็นสิ่งที่บอกว่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็คนจังหวัดอุดรธานีครับรอคอยกันที่จะชมเพราะทุกคนนะครับดูพลุนะครับหรือดูพลุที่ไหนเขาบอกว่าไม่สวยนะครับเท่าที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์เพราะว่าการสะท้อนครับของแสงที่ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ลงไปในน้ำในสวนสาธารณะหนองประจักษ์กลุ่มนักถ่ายภาพชมรมนักถ่ายภาพจังหวัดอุดรธานีครับเขาก็เตรียมนะครับที่จะเก็บภาพสวยๆงามๆนะครับของภาพของการเฉลิมฉลองโดยพลุนะครับที่บริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยในปีนี้นะครับใช้การแสดงพลุที่ใช้ชื่อว่าการแสดงพลุ ไฟใต้แสงจันทรานะครับปีนี้มีพลุมากมายกว่าปีที่ผ่านมานะครับรวมทั้งมีนะครับเทคนิคต่างๆทั้งน้ำพุเริงระบำพร้อมด้วยระบบแสงสีเสียงที่เสริมความตื่นตาตื่นใจทำให้ทุกท่านไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ทั้ง3วันนั้นนะครับที่เล่าให้กับทุกท่านฟังนั้นทุกท่านก็คงให้ความสนใจหรืออยากจะมาชมแล้วแต่คำพูดนะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับถึงเห็นครับว่าในแต่ละปีเรามีความแตกต่างกันแม้แต่ในเรื่องของพลุเองเราก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆปีท่านจะเห็นถึงการเฉลิมฉลองของเรานะครับที่แปลกแล้วก็แตกต่างออกไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าสถานที่ต่างๆนั้นอาจจะต้องใช้พื้นที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์เพราะว่าเท่าที่เราคำนวณดูครับ คนที่มาชมรอบศูนย์สาธารณะหนองประจักษ์นะครับไม่ต่ำกว่า 20,000 คนนะครับยังไม่นับนะครับที่อยู่ตามตึกรามนะครับอาคารต่างๆโรงแรมใกล้ๆนี้บอกว่านะครับที่บนดาดฟ้านะครับขายบุฟเฟ่เต็มทุกโต๊ะแล้วนะครับโรงแรมที่ละแวกใกล้ๆนี้ก็วันก่อนก็ยืนยันนั่นคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ทุกคนสามารถเข้ามาชมได้อย่างฟรีนะครับเพียงแต่ว่าในพื้นที่ 3,000 ที่นั่งนั้นนะครับเรากำหนดว่าเป็นบัตรเข้าชมนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับผู้ที่ติดตามชมนะครับสนใจอยากได้บัตรนะครับในการเข้าชมในส่วนของเวทีแห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะขอบัตรได้นะครับทั้ง3วันนะครับส่วนการเสริมพื้นที่ต่างๆหรือมุมนะครับต่างๆนั้นเรามีจัดไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสมให้กับทุกคนสามารถที่จะเข้าชมได้ทั้ง3วันเช่นเดียวกันเอาละครับสิ่งที่ผมกราบเรียนให้กับทุกท่านนะครับได้รับทราบอยากจะขอฝากไปยังสื่อมวลชนทั้งในท้องถิ่นเองสื่อมวลชนจากส่วนกลางแล้วก็สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้นั้นยก เครื่องนะครับในการถ่ายทอดนะครับมาณสถานที่อย่างนี้เพื่อที่จะกระจายข่าวให้กับนะครับคนไทยทั่วภาคอีสานหรือทั้งทั่วประเทศนะครับได้รับฟังนะครับแล้วก็เข้ามาชมมาเที่ยวนะครับที่จังหวัดอุดรธานีเรามีอะไรดีๆเหมือนกับจังหวัดต่างๆเยอะแยะมากมายครับพร้อมทั้งเราพร้อมทั้งสถานที่พักนะครับทั้งโรงแรมต่างๆนะครับการเข้ามายังพื้นที่ความสะดวกสบายซึ่งเดี๋ยวนะครับทางตัวแทนจากทางสถานีตำรวจนะครับหรือว่าตัวแทนจากผู้บังคับการตำรวจจังหวัดอุดรธานีท่านก็จะมายืนยันครับถึงความพร้อมแล้วก็การดูแลความปลอดภัยรวมทั้งการจัดการจราจรนะครับในพื้นที่ที่จะเข้าชมมาหน้าที่แห่งนี้ด้วยก็ขอกราบเรียนเชิญและฝากประชาสัมพันธ์นะครับรวมทั้งผู้สื่อมวลชนต่างๆครับช่วยกระจายข่าวบอกข่าวนะครับทางพื้นที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีมาร่วมกันนะครับในการเฉลิมฉลอง 122 ปีเฉลิมฉลองก่อตั้งเมืองอุดรธานีอย่างที่ผมกราบเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ